สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ ท่านผู้ฟังคะ ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยก็ นับว่าเป็นครัวของโลกนะคะ เพราะว่าผลิตอาหารส่งขายทั่วโลก แต่ก็ยังพบนะคะว่าในเมืองไทยเราเนี่ย ยังมีคนขาดสารอาหาร ก็ท่านก็คงอยากจะทราบนะคะว่า ในเมื่อเราเป็นครัวของโลก แล้วทำไมคนยังขาดอาหาร สาเหตุของการขาดสารอาหารนั้นมาจากอะไร คนไทยมีความรู้เรื่องโภชนาการหรือไม่อย่างไรนะคะ ต้องให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จินตนา หย่างอารีอธิบายให้ทราบด้วยค่ะ
ค่ะความรู้ทางด้านอาหารและโภชนาการเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดนะคะ การที่เราให้ความรู้แก่ประชาชนเท่ากับว่าเราติดอาวุธทางปัญญาให้กับประชาชนและผู้บริโภค นะคะความรู้มีประโยชน์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนความคิดของประชาชนจากการปรับเปลี่ยนความคิดได้ก็จะนำไปสู่การปรับความเชื่อความเชื่อในเรื่องของการบริโภคอาหารที่ผิดๆก็จะปรับเป็นไปสู่การความเชื่อของการบริโภคอาหารให้ถูกหลักนั่นหมายความว่าผู้บริโภคก็จะสามารถจะเลือกรับประทานอาหารได้ถูกส่วนทั้งปริมาณและคุณภาพ ผลลัพธ์จากการรับประทานอาหารได้ถูกหลักก็จะทำให้เกิด ภาวะสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ในเด็กก็จะทำให้เกิดการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางด้านร่างกายและสติปัญญาเป็นไปตามปกติส่วนในผู้ใหญ่ก็จะสามารถทำงานได้ตามปกตินะคะไม่เจ็บป่วย
ประชาชนทั่วไป จะหาข้อมูลด้านอาหารและโภชนาการได้จากที่ใดได้บ้าง
สำหรับแหล่งความรู้ปัจจุบันเราจะพบว่า มี แหล่งความรู้ทางด้านอาหารโภชนาการเผยแพร่อย่างมากมายแต่ผู้บริโภคจะต้องฉลาดที่จะคัดเลือกข้อมูลเหล่านี้เพราะว่าข้อมูลจำนวนหนึ่ง